สวัสดีค่ะ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแปรรูปลูกหยีนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นสีดำๆนี้ก็เป็นลูกหยีที่เก็บมาจากต้นนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ตะกร้าเอาไว้ แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ เพื่อที่จะให้เปลือกข้างนอกกรอบจะได้ปอกง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นสีดำๆนี้ก็เป็นลูกหยีที่เราเก็บมานะคะ ที่เห็นดำมืดแบบนี้ก็ใบมันถ่ายในช่วงเวลากลางคืนนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบนะคะช่วงนี้ แล้วก็ไปดูลูกหยีที่ใบมันปอกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นลูกหยีที่ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ในถาดค่ะ ถาดที่เราใส่เป็นถาดสแตนเลสหรือว่าถาดอลูมิเนียมนะ อลูมิเนียมนะคะ เราเอาถาดเอาไปใส่ลูกหยีตากก็จะแห้งเร็วนะคะ เพราะว่าถาดสามารถที่จะเก็บความร้อนให้กับลูกหยีนะคะ ข้างบนก็มีแสงอาทิตย์ส่องลงมา แล้วทีนี้ข้างล่างก็ไปโดนกับถาด ทำให้ลูกหยีของเราแห้งกรอบเร็วนะคะ เมื่อเราตากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปเก็บเอาไว้ในถุงพลาสติกปิดให้สนิทนะคะ ลูกหยีก็จะมีรสชาติหวานเปรี้ยวอมเปรี้ยวแล้วก็กรอบด้วยนะคะ ถ้าเราตากไม่แห้งนะคะ ก็จะเป็นมอดเก็บไว้ได้ไม่นาน ถ้าเราตากเอาไว้ให้แห้งก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ทานได้เป็นปีนะคะ นี่ก็เป็นวิธีเก็บลูกหยีเอาไว้ได้ทานเป็นปีนะคะ ก็เป็นสูตรของใบมันบ้านนา เป็นเทคนิคที่ใบมันบ้านนาทำนะคะ คลิปนี้หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ